สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นบ้านนอกครับอันนี้มาดูการ ทาเตารังผึ้ง นี่จะมาดู ไข่ ไส้ มะพร้าวครับมะพร้าวอ่อนนะวันนี้ มาดูทาก่อนทาเนยก่อนนะ เตามันนานแล้วมันต้องติด ทาเพื่อมันติด มาดูการเทแป้งครับ เทไปเลย ฟ้า ตรงไม่ต้องเทเยอะ ฟ้า พอแล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อน จริงอันนี้อร่อยมาก ปั๊บ ปั๊บ มะพร้าว ไส้มะพร้าว ไส้ทะลัก มาดูว่าจะรู้จัก นะครับติชมได้นะครับผม อันนี้สุดยอด อร่อยมาก มีเจ้าเดียวครับ ใส่เยอะ มาดู เทวับ ชวบ ใส่เยอะทะลักเลยวับ เดี๋ยวมาดูตอนสุกครับครับ ครับ ชวบโอ้โหนี่เกือบได้ที่แล้ว เดี๋ยวรอให้มัน เกรียมอีกนิดหนึ่งข้างบนอาจจะสุกแล้วข้างล่างอาจจะมันกรอบๆนุ่มๆเดี๋ยวมายกให้ดูครับ รอแป๊บหนึ่งเราจะรอสักครู่ได้แบบ เราอ่อนจริงอ่อนๆ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ กรอบนอกนุ่มใน ทะลักจริงๆเด็ดเด็ดเด็ดเลยครับ โอ้ อร่อยน่ารับประทาน นี่ ทะลักจริงๆครับ อร่อยอร่อยเด้อ แจ๋วแจ๋ว ใส่แน่นๆพร้อมเสิร์ฟ อันนี้ลูกเกดลูกเกด เดี๋ยวพุดพุดพุด ครับ ร้อนๆเลย เห็นไหม นี่ก็ มันจะฟูอย่างนี้ถ้าแป้งมันได้มันจะฟูฟูนุ่มๆอร่อยอร่อย มาดู ฟูใหญ่นุ่มนุ่มมากนุ่มมาก ปิดเลย ต่อไป พลึบ พลึบ จบครับ คลิปนี้ก็ปิดการทำขนมปี๊บเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาลงคลิปต่อไปให้ดูครับผม สวัสดีครับ